สมมติว่าเมือนี่เจ้ามาเบื่อื่นละบอตูนนี่มือคำคำแล้วบอตูนเข้ามาเบื่อื่นเละชาวพูทไทยก็บ่ฮู้จักว่าบอตูนเจให้น้ำมานะเจ้าก็เลยบ่ได้บอกใครซ้ำเนาะจ้าบ่ทันบอกซ้ำพิ่นมาตามให้ก่อนจ้ายังทามช่างงี้เด้อ้าวบ่าวเจ้ามาหาไผนี่มาหาเฮือนหลังนี้มาหาให้ไปช้าเฮือนหลังนี้บ่เพิ่นอยากเจาะน้ำให้โอ้ย เอยบ่มีเงินได้เคยว่าเข้าอยากกินมือแรงก็ยังบ่มีมีข้าวบาบุญเพื่อนเอาให้โบพวกทีมงานเพื่อนจองไว้แล้วว่าเห็ดให้เจ้าอุ้ยถ้าเพื่อนมาก่อนบ่เเ้ยยานเคยบ่มีเงินจ่ายแล้วก็เพื่อนบอกว่าเห็ดโลดเห็ดโลดคนนี้แหละจองอ้ยเคยบอกเอยต้องตกใจบาตูนเพื่อนเจ้าว่าที่แน่ๆนี่ กับสบายดีนะบ่าวน้าสาวลุงป่าอาเบิร์ตจุกูจุคนมาชมมมงค์จุบอนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะก,ก็สิอ่าไปจอบสาวผู้ไทยเพราะว่าน้ำ่นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเผนเพิ่นดีใจฮุ้มๆอยู่สาวผู้ไทยกันเทาวิลลีก็ดีใจนําเพิ่นแต่ว่าาเรื่องหนามเนาะทําอิสนาคันมีผู้ใหญ่บิลี่ให้เจาะน้ําบิลี่เจาะน้ําบิลี่จะให้เฮือนน้นองลิ์ใส่น้ําแล้วก็เฮือนประตูใส่น้ําเพราะว่าเขาเจ้าก็บ,บ่มีน้ําเด้พี่น้องอีต้นขาเจ้าคุนไปหาบน้ําอยุ่นแต่ห้วยไกลดค เพื่อีหามหอดผีเป็นไปกับกะขาไปเตือนประมาณลักหนึ่งกลับมาอีกลักหนึ่งเป็นสองลักหามหนามไปกับมันพี่น้องเลยหรือว่าภาษาไทยว่าสองกิโลเนาะไปกับไปหนึ่งกับกิโลหนึ่งแล้วกลับมากับกิโลหนึ่งเลยเมื่อก่อนบิลลี่ได้มีโอกาสเนาะย่างไปเบิ่งน้ำพี่น้องควันโยพูนยุ่ห่วยพูนแหละจนจนเมื่อยนะเอาง่ายๆใช้บนหามหนามน่ะย่างไปซื้อยังหันใจหอบหอบหอบพูนมาก็เลยว่า คันเกิดว่าเพิ่นได้น้านี่ก็ให้ได้ใช้น้ำกันซ้าจากสองสามเฮือนแต่ว่าอันนี้ก็ของทีมงานทางบ่าวบุญสารวัตรทางอ่าทีมงานอ่าทีมงานบ่าวเตียงเพิ่นนนั่แหละเนาะเพิ่นสวยแล้วเนาะเบลีกับโบก่าขอให้เพิ่นใช้น้ำเพราะว่าคันเพิ่นแบ่งให้ใช้กับิบลีกับบ้องเลยว่าคันเพิ่นแบ่งให้ก็เอาคันเพิ่นบ่แบ่งให้ก็บ่ขอได้ลูกอ่าหรือว่าอยากอยากได้แห้งก็ขอเพิ่นเอาหน่อยนึงก็ได้แต่ว่าคันขอก็เสียบไฟเสียบยังตลอดก็ขอตลอดก็เกรงใจเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าของเฮาวค่ไหนพอได้ใช้น้ำกัน อ่ะเป็นอะไรกับบว่าก okay. so right so no ันเนาะพี่น so <mon k> ้องบางทีอาจจะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นคลิปนี้เนาะบางเทอเพิ่นอาจจะมาช่วยเนาะเรื่องหน่ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องอยากได้เรื่องหน่ำนี่มาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมะแตงเพินยังนั่งนั่งเลื่อยนี่นะหลังจาเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยได้ปลูกผักปลูกหญ้าลำกันเดี๋ยวจะเข้าไปหาชาวบุไทยก่อนว่าเพิ่นกินข้าวกินหน่ำเลยพี่น้องไะไปลำกันพี่น้องมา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 ชาวบุไทยเพิ่นให่ยังกินข่าง้างงาบอยู่เพิ่นยิ้มเปื่อยแต่เมื่อวานนี่เพิ่นได้ยิ้มเปื่อยเา เห็นแลนวบาบุญบ่หรือว em. ่าเบาอันอันนั้นเอาเงินให้จับชิปเก่าหลานคือว่าเพิ네่นไปทางไหนเบอร์ละมาเมื <the <the ่อนี้คือบ่เห็นปัาดท่าใดแนวกินนะพี่น้องบาลลี่เพื่อนเชียร์ใช่ไหมอ่สบายดีพี่น้องเหมสบายดีตาขั้นตาขัวนสบายดีเออบอลลี่เพื่อนเชียรเอากินมาให้เจ้าเป็นจะได้น้ำหน่อยออกแล้วบ่ออกแล้วโอ้ยฉีดกินพักไว้ไว้ดีแน่สิะ อยากกินอันนาอยากกินอันพักห,หอมเสริมเนี่ยแต่ยังขาดอยู่อย่างหนึ่งขาดท,ทอ่อบ่มีท่อบ่มีท่อบ่เจ้าวอตองได้ใช้ท่อน้ำได้ติ่งมาเนาะเจ้าวอเอาพ่อเจ้าไปใช้มือนนี่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกไปทางป่าไปทางป่าเจ้าเมื่อวานนี่ก็ไปรับเงินป้าเพิ่นสองแสนก็เลยว่าให้เพิ่นน่ะไปเฮ็ดเวียก มือละหกสิบพันสามมือจะ่ิจุกเงินเพิ่นอยู่ดองไปเฮที่ยวแล้วจ้าวสามมือจ้าวชาวพไทยว่ายักไปกะเพิ่นไปแล้วแล้วมันมีใครเอาลูกมัมีคนเอาลูกจ้าาวชาวพไทยเขาจดีใจเลยเพิ่นจะได้น้ำเพิ่นน้ำบอกยังจะบอกข้างเบาบุญสารวัตรท่านได้บอกยังบอบอก เพิ่นไปใ่เพิ่นออกเพิ่นบ่ทันได้มา,ต,มา,าตอน,นแรกเพิ่นแล้เพิ่นมาจ้าตอนแรกพเบาลรี่รนมาก่อนเพิ่นซื้อปิ้งย่างปิ้งไก่มาฝากจ้าพากหลบก,กินข้าวแล้วบ่กินแล้วจะได้นออ้ำอ,ออกแล้วบ่น้ำออกแล้วใส่พร้อมนะใส่พร้อมจ้าแล้วตอนจักโมงเมื่อวานเมื่อวานนี้แล้วอยู่หกโมงทำเสร็จเนาะจ้าตอนหกโมง ก็ดีใจน้ำชาบูไทยห็นชาบูไทยได้อ่าคือทางเพิ่นนี่บริบริว่าเรื่องเพิ่นเรื่องขานทุกขางบ่บ่เออเอาเพิ่นบริเวณที่เพิ่นห้บ่เอาเงินตัวชิบกาลันนะบ่แม่นของเจ้าบ่เอจักแม่จักบ่เมนต์เคยกับบะฮู้จักเป็นมาได้บอกจ้าเรนแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำให้แล้วก็ได้ยินเพิ่นวาว่า ให้ซาโฟไทยไปหาเสาแล้วก็อยากซื้อให้แต่โบมีไยได้เพราะว่าเสาก็ไม่นี่ท่านแม่นว่าได้นี่ก็ต้องซื้อในเมืองเจ้าแล้วก็ถ้าว่ายังให้คนไปตัดอยู่บ้านนี่เพิ่นโบมีไหมขนาดเพิ่นพู้นั้นก็เพิ่นซื้อเอาบเม่นว่าเพิ่นไปตัดเอาเองบ่าเลย ชื่อมาชาวภูไทยกับมีเงินซองมาชาวภูไทยกะแต่เก้ากับมีเฮือนแบบนี้แล้วอยากเห็นให้ชาวภูไทยกับแบบนี้อีกโยูยาวแต่รู้แล้วนี่เพิ่นเพิ่นว่าเรื่องเซ็ดเฮือนให้บอดี้บอดี้ว่าหรือว่าบอดี้เฮียนเพื่อนเพิ่นวันเนี่ยไงรุปแล้วยังบอดี้ยินบอกยังบอดี้เอ้ปากว่าเซ็ดเฮือนให้เจ้าได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าเฮ็ดน้ำ ยินแต่คนบอาเฮ็ดงามใช่เพราะว่าน้ำนี่ได้แล้วเนาะจ้าได้แล้วค่ะจันทำมาดีใจบอกกาดีใจอยู่แต่ว่าชาวพุทธในใจในชาวพุทธกาอยากได้เฮือนอยู่อยากได้เฮือนอยู่ก่อนจังค่อยได้น้ำคืออยู่ในใจแเต่ว่าเพิ่นกาเฮ็ดให้น้ำค่อยกาดีใจแล้วว่าเอ้ยจะเมื่อวานจะคนอันเพิ่นได้ยังไงมาฝากเมื่อวาน มือวานิกาเบาเตียงทองเพิินกาได้ปลากระป๋องแล้วกามีมีแก๊ดหนึ่งแล้วกามีขนมแล้วกามีนมให้ลูกกินพร้อมแล้วมือวานิกาเบาบุญเพิ่นขึ้นมาแล้วกาให้ข้าวเปล่าหนึ่งแล้วกาให้เงินห้ <50, 000. S 2> าสิบพันจ้าขนมสามโซกสำหรับเบาบุญเพิิน แลวการเบาตูดเมื่อวานนี่กามีแต่ซื้อให้สร้างเพิ่นปิ้งไก่แล้วกามกปลาแล้วกาน้ำดื่มคือว่าเมาื่อวานนี่เนาะเจ้าวยาวเพิ่นกัมีบ่มียังเพิ่นมาหาชาวผู้ไทยกัคืออ่าผู้ใหญ่ทางตะคยอยนี่เพิ่นว่านะนี่เพิ่นว่าบ,บ่เป็นยังเพิ่นว่าอ่าคั่นวาน่ามีทางอัน บาอ่าทีมงานทางบาเียงเพิ่นอยแล้วก็บ่เป็นหยังกปล่อยให้เพิ่นอยไปก่อนจ้านมีหยังอ่าจังกันหลังเพิ่นว่าจังซี่แล้วก็เลยเียนีกชาวผู้ไทยกยังคาดอยู่อย่างนึงอยากมีท่อแล้วกอยากมีเฮือนแล้วกอยากมีตานางอ้อมเฮือนแล้วกอยากปลูกผักนําพร้อมถ้าว่าจุกเฮือนแล้วกอ้อมเฮ็ดหัวผักเลยแต่ว่าซื้อให้โค้งนึงกคือเก่าแหละบ่มีบ่จุก ซ้ำแต่ว่าช่วงนี้กะหักหน้ำนี่ได้แล้ว,วดินนี่ก็ได้แล้วเจ้าน้ำก็เป็นน้ำองบาลตูนดินก็นเป็นดินของาบาลมินลี่ไ <c oughs> อ้ลี <c oughs> ล่บ้าเอ้ยได้น้ำผู้ใดก็บเอาของผู้นั้นคอ,อยเองกัโอ้ยเห็นชาวบุไทยตำหนักเมื่อวานนี่โอ้ยผู้ใหญ่พันว่าเอาบาบินลี่วะ เจ้ายังมุงหัวหน้าาเขาตําเลยได้ป่ะคุยว่าน้าคอยออกมาเนี่ยพึ่งยังไม่ทั้ตั้มคุยว่ายังไม่ได้ตํานะคุยว่าวันนี้ิว่ามื้อนี้เจ้ามาเบื่อื่นแล้วบ่ตูนอีกมือค้ำๆแล้วบ่ตูนเข้ามาเบื่อื่นแหละชาวผู้ไทยก็บ่ฮู้จักว่าบ่ตูนเฮ็ดให้น้ํำมาน้าเจ้าก็เลยบ่ไอกใครซ้ําเนาะจ้าบ่ทันบอกซ้ําเพิ่นมาตําให้ก่อนจ้ายังทามช่างงี้เด้อ้าวบ่าวเจ้ามาหาใคนี่มาหาเงินลังนี้ มาให้ไปสางเงินหลังนี้โบเพื่อนากเจาะน้ำให้โอ้ย่อยบ่มีเงินได้เคย่าเข้าอยากกินมือแล้งก็ยังบ่มีมีข้าวบาบุญเพื่อนเอาให้โบพวกทีมงานเพื่อนจองไว้แล้วว่าเห็ดให้เจ้าโอ้ยถ้าเพื่อนมาก้อนบ่เลยย้านเคยบ่มีเงินจ่าย แล้วก็เพิ่นว่าโอ้เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดก่อนนี่แหละจองโอ้ยออคือว่าค่อยต้องมกตกใจบ่ตูนเพิ่นเ <c oughs> จ้าแต่ว่าที่แน่ๆนี่เฮือนนียังบ่มีไฟเฮ็ดเน,นะา,าะเนนะจ้ามขาดเฮือนเนาะเจ้าในใจกอยากได้อยู่เฮือนแต่ชาวไทยบ่มีเงินว่าชาวไทยมีเงิน่ะน้ําชาวไท,ย,วทยก็สิโจเมียนก่อนมีเฮือนก่อนจะค่อยมีน้ํา แถวนีกัไม่มันยากเนาะเจ้าวฉันมาเพื่นว่าไม่แต่ว่าทางแถวคอยนี่กับเยากไม่นี่ทำไมว่าผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่อนช่างแบบเข้ไมาว่าผู้ใหญ่เพิ่อนช่างกับข้อเห็ดนี่บายากเพราะว่าไม่ทา้งแถวคอยน่ะมีแถวคอยแบบว่าไปซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็จ้างเขาป่าเขายังแหละแถวคอยจ้างรถพกล้อแกะมาเลยเจ้าได้ยินอยู่เพิ่นว่าว่าแถวตลาดธนบ่มีไมมอยากซื้อให้ชาวพุทัยนะจักมีจักบ่มีชาวพุทัยกับโบฮู้ได้ยินเพิ่นเว้า เพื่นว่าว่าบ่าบามีไหม <Yeah. S 1> มียูแต่ช่างเป็นคิว้วไ <c oughs> ม่ใช่เป็นคิวนะ้วจ้า <c oughs> ทาคิวนะ้วรายได้ <c oughs> คิ้วหนึ่งจ้าคิสคิ้วเพื่อนชาวพุทธไทยช่างใช้ชับได้ชาวพุทธไทยก็เอาชนัแล้ว่เฮ้ยจ้าอะลง <c oughs> จะไปลงอะมาคุ้มน้งองอะไรไร ข่อยโอ้ยข่อยก็เห็นชาวผู้ไทยทางแต่นี้มุกวีใจได้ข่อยได้แล้วผู้ไทยก็บ่อยากดักอยากได้ใหญ่ส่ำใด๋ดอกเพิ่นเฮ็ดให้ส่ำใดก็เอาสมมุติาเพิ่นให้12ก็เอาเนน้องุเพิ่นก็อยาก12อยู่เด้เจ้าแวถ้างเบิ่งอ่าทางทีมงานบาบุญารวันก่อนบงเื่อเพิ่นมีผู้ใหญ่อ่าช่วยถ้าบ่มีผู้ใหญ่ช่วยข่อยก็ยังสิไปถ้าว่าเพิ่นอยากช่วยชาวไทยกได้ยินอยู่เพิ่นว่าม่านนี้ เดียวได้ยินได้ยินเพิ่นคาว่าเพิ่นอยากช่วยก็ได้ยินเพิ่นเว้าเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นเพิ่นเว้าเด้จ้าเแต่ถ้าได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นบอกเพิ่นได้ใจห่วงชาวพุทธเนาะจ้าเคยก็บ่ฮู้ว่าจักสิเพิ่นสิช่วยจักบ่ถ้าว่าสวยชาวพไทยเป็นเฮือนชาวพไทยก็ดีใจกลัวมีน้ำอีกบ่าวเอ้ยเพราะว่าได้เฮือนได้ำด้อยูเจ้าชาวพไทยก็ ลักลักกะชาวภูไทยกะอยากได้เฮือนอยู่อาช่ำเฮือนชาวชุกก็ได้หรือว่าเป็นสิบสองชาวชาวภูไทยกะดีใจแล้วมันมีกระชว่าดีใจแล้วจ้าวแต่ว่าเป็นหกชาวกะมันกะอยากน้อยเกินไปหกชาวกะมันสิน้อยเนาะจ้าวมันชิ่ได้ใหญ่ปานไดนกะเดี๋ยวหักชิได้ดอกวหาชิมีผู้ช่วยกพอแต่ว่าเพิ่นเจาะหน้ามาให้ แต่ว่าเพื่อนกะบบดีโอกว่าเป็นของชาวาผทไทยอิลโบเมนเจ้าถ้าพังน้ำกันคนแลกแต่ว่าลักลักกาดสีสีทาพังวาูไทยเจ้าผ้าพังอ่าเบาตูนหรือว่าเบาวุนสารวันก่อนเนาะเนน้าถ้าพังน้ำเบาวินลี่ฮะหละบินลี่นี่ยคุณยังยังสั่งโจยังโบทานไปขอบคนช่างจ้าำมิตนพนววานี่ อ่าเจาะน้าแหล่ะแล่งจังสีซอยเงื่อนเพิ่นว่าเอาแต่ละย่างเนาะบราวนี่ว่าโดนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่เผากันเด้เพิ่นว่าโจกก่อนเบิ่งเขาก่อนเพิ่นว่าค่อยใสิไปครอบเพิ่นเพราะว่าคอยก็มาจอบนี่แหละมาถ่ายคลิปเจ้านี่ส่งให้เพิ่นเบิ่งเป็นไงเพิ่นเบิ่งโอ้โคองน้ำบ้าบินดี้และสิมีวังเนี่บอมีเฮือนอ้าวก็มีอยู่เด้ยบราวนี่ก็มีที่ดินแล้วก็บิ่วตูนก็มีน้ำถ้าว่าเป็นบิ่วเตียงคอยก็ดีใจแหละ สเป็นคิวต so, sí, <laughs> ่อไปเลยเป็นค <t polls> um, ิวของบ่ะเตียงแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮือนห่าน่าโอ้บะเตียงโอ้เพิ่นบ่ะเตียงนี่ก็เพิ่นคือว่าคือว่าสองเพิ่นก็บสองใหญ่คนเบิ่งหล่เจ้าผู้ใหญ่หลายในใจผู้สาวผู้ไทยก็อยากให้บ่ะเตียงเพิ่นเฮ็ดให้แต่ว่าบ่กล้าบอกเพิ่นบ่ได้เพิ่เพิ่นเดียวเพิ่นคลิปเพิ่นเพิ่นบงเฮ็ดให้ก็มีบะเตียงเป็นคิวแล้วเด้บ่ะตูนก็มีน้ำ หลักการบาร์มินลี่กอะมีดินแล้วกาคิวต่อไปกาบ้าเตียงทองก็มีเฮือนในชาผู้ไทยอยู่แล้วบัดนี้เจ้าอ้าวมาโก้ยตอนนี้นะพ่อชาวผู้ไทยไปรับจ้างเจ้าเพราะว่าอยากมีเงินไปใส่นี่ป้าเพิ่นทั้งหมดยืมเพิ่นนะเท่าไยจักแสนก็ยืมเพิ่นชงเชนซื้อปลาให้เพิ่นกินเมื่อวานนี้เด้ เพิ่นวมาเจาะหน้า,า,ามาให้เจาะหน้ามาให้จ้าวอ้ยลมหนาวเช้าวันใดเนาะมันยักหนาวเลวกามายักลมแมน่ชวนแน่เป็นบ้าบ่เฮ้ยเขาห่มเพิ่นเอาหอเจาะลงมาตุ่มอยู่ปะจ้าวเอามาตุ่มแลวกาเก็บอเอเยียนอยู่ในทุงคือเกาอย่ามันเปื้อน พะพ่มกับเป็นพะพองของบาตูนลกาบาบุญสาลาวันเพิ่นน้ำแน่บาตูนเพิ่นพื้นหนึ่งบาบุนสาลาวันเพิ่นพื้นหนึ่งไปสองพื้นหนึ่งกบบาพาวาเพิ่นหึ่นเห็ดไมบิ๊กหรือหึ่นเห็หหดงานจีนกาเพิ่นตือหึ่นพะพมงบาตูนพะพ่มบาบุนสาลาวันเพิ่นกาให้ลูกคอยห่มแต่ <c oughs> ว่าลักลักน เพื่อนซ่านเนี่ยก็ย่างยังบ่ทันได้เป็นลอยเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าวอุ้ยให้มาซอยเนาะจ้าวท้าว่ามีกาเห็นแหละบาตูนเพิ่นบอกบาตูนเพิ่นก็บ่ได้บอกเบาลีเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเตียงทองเพิ่นก็บ่ได้บอกถ้าวันสมมุติแนวน้ามีเด้เพิ่นอยากให้ชาวบุไทยิ่นก็มาเบาะอยู่เด้เบาวะฮามังเจาะแต่ชาวบุไทยงงบาว่ามือนี้มือนั่นบาจีมาเจาะให้จ้า แต่าจกตื่นมามืวอเช้าก็เลยเห็นช่างผนมาเจาะมาเจาะให้ไผ่เบามาเจาะให้เฮือนหลังนี่ลังนี้ชี้ใจเฮือนคอยคอยงกจะเปิดน้ำนี่เปิดเปิดยุไซเปิดน้ำก็ใส่น้ำเพิ่นมาเจ้าะมาเจ้าไปเสียบน้มที่เสียบใช่เป็นเพื่อนเจ้าชาวบุไทยก็คิดบายยังบ่อยากใช้ก็เลยบ่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่นเมื่อกี้นี่ก็เห็นค่าไฟเพิ่นมาบ่ แล้วชาวพุทธไทยโบมีเงินแล้วก็บ่ใช้ถ้าชาวพุทธไทยมีเป็นของตัวเองก่อนจงค่อยใส่น้ำรังพวกน้มกันเท่าหรือเป็นยังบ่ทันได้อยากใส่นาะเจ้าเพราว่าใส่ไปเพิ่นก็สิเก็บเอาเงินน้ำค่อยไปใส่ค่าไฟฟ้าแล้วชาวพุทธไทยโบมีเด้อจ้ะเพิ่นก็สิ้งให้มีไฟฟ้าของตัวเองเนาะเจ้าุมื้อนี้กะชาวพุทธไทยกะบ่ได้ใช้ไฟฟ้าชาวพุทธไทยใช้แต่ไฟตัวนี้นี่เด้ คงบอกเตียงทงเพิ่นยังโบธันได้มีใส่เนะาะเจ้าาว่าเจ้าพุทธมีทางเฮือนมีทางไฟกะดีใจอีลีดีใจน้ำเจ้าได้เจ้าในใจกะอยากได้อยู่เหือนค่ะแต่บ่มีไฟเห็ดและะว้วก็บ่มีไม้แล้วกะ็มันย,ย,ายากอยู่หน่อยนึงบาเอ้ย่ว่ามีคนหลยคนโบชี้ช่วยกันกะ โอ้ประทัดมากามีอยู่แต่มันใกล้เจ้าวได้อพอหังลุยเพลิงประทัดไม่หน้อยเดียวนะกะช่องช้ำเดือนเลี้ยวเห็นหน้อยเดียวเห็นได้เต้บาร์มินล,ลีเพิ่นซื้อให้ดินนี่เด้เนได้มีแต่ซ้ำนั่นโบแมนว่าขี้คานหรือว่าเป็นยังนะแต่ว่ามันโบมีชูมูรีกาแบบเทาแกจีนเพิ่นกาโพด เพิ่นพอดแล้วก็ปลูกไม้บิ๊กแลก้วก็ปลูกปลูกมัดใส่ก็เลยบ่มีไม้ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดธุรกิจหลายคือว่าช่วงนี้ก็ธุรกิจหลายเนาะเจ้าเพื่นเพิ่นไม่เพิ่นตัดถิ่มเบิดเนาะเจ้าคันว่าจําเป็นคู่หมื้อนี่คในได้เฮ็ดเฮือนแท้ๆนี่ก็ต้องได้ซื้อเอาได้เจ้า<อ>ชาวพุทไทยก็ขอให้เป็นแม่จันและบ่าวเอ้ยสุภาษิชาวพุธไทยก็ยังมีอยู่เฮือนแต่ว่า แต่เก้ากัมีอยู่แบบนี้แล้วคิวต่อไปกัอยากได้เฮื่อนเป็นแบบเจ้าชุกเพิ่นคิวแต่ว่าชาวฟูไทยบ่เคอยมีอยากได้อยู่แบบเพื่อนเจ้าชุกเพิ่นแต่บ่มีเงินเงินหลเติบเนาะเจ้าทำไปช่วยกับเงดหลายเติบแต่ว่าบอมันได้อ่ะคือจะว่าอะไรว่าเรื่องบุญวัชนานี่มันมันมันว่ากันบ่ได้เจ้าบางทีเขาเจ้าอาธิบาย ล่างไงกว่ากวนี้กะอยูนี่ก็มีกอมีดอกล่างไงกว่านี่ค่ะคขบเป็นชิบสซงเซากระเพ่าเอาไงดอกถ้าเป็นหกเซาหรือเก้าเซามันก็ยังน้อยเกินไปอยูเนี่ยยูเจ้ามันก็อยูหลายคนอยู่ถาว่าชาวพุทไทยมีกาเมุดน้องกายาขึ้นและแม่กายาขึ้นแล้ะกายน้องอีกเด้เิ่นกายาขึ้นน้ำ เวลาลูกชาวพุทไทยเป็นไข้กเพูนกาบได้ขึ้นมาจอบซ้ําเป็นยังเพูนขึ้นบ่ได้มาจอบเพือนชาวพุทไทยกับมยากหักเล็วถ้าว่าเพูนขึ้นมาหลายคนเนาะมันหักชาวพุทไทยกับมีเพื่อนนอนแล้วบัดนี้ฮักเกะลงหันเถอแล้วแล้ววนๆอยู่เจ้าบ่าวบุญเพูนขึ้นเมื่อวานนี่กะโอ้ยมันบ่ฮักมาชาวพุทไทยมาบ่เด้อเพูนเอาป้าป้ายับเฮาอยู่ในกงพูนยามันฮักได้ฮักลงหันพอแห้งไงเนาะเจ้าหนึ่งมากับบ่มีไัเฮ็ด สซ่งมากอ่ะเนี่ยเขา,าว่าเอาละมันอึดถ้าว่ามีซัมเนกนโอ้ยบุญชาวพุทไทยแล้วบ่าวเ้ยเป็นยังจังบุญบุญแล้วไม่เนี่ยกาเราไปตัดเองเห็ดเองแต่ว่าเชียร์ได้ย่างหนึง่งมันโดมันยังฮักมันเลวจ้าทั้งลุ่มในกามีเชาคัมไค่ะบ่าวโบมีไซาวคัมค่ะไปหมดเลย กนี่แต่ว่าถ้าพังเบิ่งนนั่แหละชาวภูไทยเอ้งแข่งแข่งบนวชนะนี่บ่บ่ได้มึงเถื่อก็ได้มึงเถื่อก็บ่ได้เพื่อนบ้านและเรียนยินเพิ่นว่าว่าบักเตียงเพิ่นกะให้น้องตุ้นรถบ่อืรถคันนึ่งชาวภูไทยกะบ้านมียังหลายจักเพิ่นแต่ว่ามีปลากระป๋องแล้วกามีแล้วก้เป็นชงเสื้อมีน้ำเพิ่นอยู่แล้วก้มีไฟตัวนี้แหละของบ่าวเต็งเพิ่น แต่ว่ากะคอยกะสีไปว่าวซูผู้ใหญ่พังอยู่เรื่องเพื่อนแต่ว่าแต่ว่าต้องทําสีทรรมมาตูนก่อนมะตูนเราพูนวันนี้เจ้าสีทรรมเพื่อนก่อนว่ามีผู้ใหญ่ทางคนอยากช่วยเหลือบ่นไหนบ่ได้ยินเพทนว่าอยู่ว่าว่าให้ค่อยไปหาเสากุ้มหรือว่าเสาแบบใดก็ได้ที่จะให้พอได้อยู่เสาผู้ไทยก็คือว่าถ้าเป็นเสากุ้มก็ยู่ได้บ่ได้นานเจ้าเพื่อนนี่ก็เฮ็ดละล่าได้บ่เอ้ย อยู่บัวได้นานเนาะชาวพุทไทเบิ่งมฮานนาถ้าว่าเป็นชาวเลี่ยมเนาะมันก็พอได้อยู่หลายๆปีสมมุติว่าลูกชาวพุทไทใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ได้อยู่นํากันหลายๆคนแบบนั้นฮานาถ้าเป็นชาวก้มชาวพุทไทก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันน้อยแล้วก็มันหักแล้วก็มันเพไว้เจ้าบ่แม่นเนาะว่าชาวพุทไทเนี่อยากได้เฮือนใหญ่อยากได้เฮือนงามงาม่ มีและคือแนวเห็นตอนนี้แหละบา่าวเอ้ยเจ้าอยู่มาบ่ฮอดชิปปีซ้ำมันเพลไปแล้วเจ็ดปีซื้อได้ดีได้พักไปแล้วเจ้าถ้าว่า,าอยู่ไปชิปปีก็โอ้ยัยงใครเน,หนยหนึ่งประด่านนี้ก็ะช้องเธอใส่แล้วช่องเธอเปลี่ยนแล้วเจ้ากูมือ,อน,นี่บ่อยากเห็นเขาจะเอามาขายประนนบ่เห็นบ่เห็นปลากระแตเป็นเช่า,ามาคลายเลย ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ยากได้เหอนใหญ่อยู่ในบ,บ่มีเงินโคกยู่คองนำาบาเตียงทองเพิ่นถ้าว่าเป็นไปได้ก็ยังให้บ้าเตียงทองเพิ่น่อยคอยเจ้าก็มีแล้วด้มีดินแล้วกาบัตรต้นเพิ่นก็มีน้ำ คิวต่อไปกับค ha ha okay, so <au> ้องบาเตียงทองเพื่อนกับมีเฮือนใช่และวันนี้และกามีเฮือนนอนเพิอมบารีบอกเพื่อนว่าบารีลมือคนทั้งบอบาเตียงทองบโบกาเบาแล้วกาคิวต่อไปกัให้เป็นเบอร์ลีเพื่อนกัให้เป็นน้ำหรือว่าเป็นไฟนี่เดะโอเคแล้วเช่นนั้นเจ้าตัวอย่างเจ้าค่อยดีใจได้เท่าว่าสมมุติเนาะเจ้าคิวที่หนึ่งกับมีดินอยู่ของบาบินลี่คิวที่สองกับเป็นบาตูนมีน้ำ คิวที่สามก็เป็นบ่าเตียงทองเพิ่นมีเฮือนนอนหรือว่ามีเฮือนไซคิวที่สี่ก็เป็นของบาหลีเพิ่นหรือว่ามีไฟฟ้าหรือว่าเรื่องอื่นกับยาชาวว่าเป็นแบบชาวผู้ไทยคืดแล้วก็ชาวผู้ไทยว้าวน่ะชาวผู้ไทยก็อัดดีใจถ้าว่าเป็นสมุเนาะน้าก็บของบาตูนแล้วก็เฮือนก็เป็นของบาตูนชาวผู้ไทยก็เก่งใจหน่อยนึงเพราะว่าเจ้า เพื่อนค่ะให้ช่วยแต่ละย่างก็ได้เพื่อนค่ะแบบมีลายได้ช่วยสาวผูไทยค่ะโดเมนว่ามีแค่น้ำน้ำก็มีย่างนึ่งมันราคามันก็สูงแล้วก็แพงบปเ้ยแล้วก็เจ้าผัดเพื่อนอีเลยอยากซอวยเฮือนสาาผูไทยก็เก่งใจอยู่จ้าเก่งใจแหละน้ำก็คงเพื่อนเฮือนก็คงเพื่อนและการแนวยูแนวกินอีกก็คงเพื่อนมีผ้าห้มแล้วการชงเสื้อก็คงเพื่อน พงบอลตูนบอลเด้อแต่มิเตว่าพอเห็นบอลเทียงกับชีลองว่าชูบอลเทียงกำลังอยู่จ้าวบอลเทียงก็สีรบึงที่เราอยู่ในคลิปคนนี้แหละแต่มิเตว่ามือนี้อะมาทำชาวบุไทยนี่แหละเรื่องเฮือนนี่แหละแต่ว่ากับเอ่อเห็นชาวบุไทยได้น้าก็ดีใจ เจอมื้อหน้าก็จังหวะกันใหม่คั้นว่ายังบ่มีไคอ่าช่วยหรือว่าอหยังกจง็จังจังว่ากันตามอย่าผ่านเลาเรื่องเขาบอกหมแหละค่ะนี้ดอกผู้ใหญ่เพิ่นอนกำมาช่วยอยู่ะถ้าเป็นคิวแบบชาวพุทธไทยว้าก็ดีใจดูดีใจอีหลีเพิ่นหาช่วยแบบหลายาง่าร์บินลี่ก็มีดินบาตุนก็มีน้ำแล้วก็บารติงทองก็มีเฮือนแล้วก็บ่าลีเพิ่นก็มีไฟฟ้าดีใจได้จ้า ดีใจที่สุดแล้วมีแต่ว่า <c oughs> มือหนามือในจังว่ากันไหมเดี๋ยวคอยกศรีบอกถือคนทั้ทงนี่ดอกจ้าสีกราบก่อนแล้วบปอี้อันเด็กกะชา้าถูกเค้าเคมบกอบใจเจ้าเดอะบาร์เดอร์เคามบกัใจผู้ใหญ่ไหมจ้าวเค้ามบกับใจทางผู้ใหญ่ใจดีพ่อมแม่เนเธอร์คอยเจ้าอยู่ดีมีเฮงกบเจ็บใจได้ของใครใหญ่มีคอยเจ้าสุขภาพแข็งแข็งเนื้อบาวเดอร์